ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาให้ดู การแข่งขัน EK9 นะ เนื่องจากมี ชายปริศนาคนหนึ่งได้มาท้า พี่ที่ร้านผมนะก็ ทีแรกมันก็ขอให้ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแหละ สูตรเกียร์ EK วิ่ง มันบอกหัว 380แล้วทีนี้พอพี่เขาไม่เอาก็ปากดีใส่พี่เขาแล้วก็แบบ ท้าแข่งอะไรเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวดูกันมันเป็นยังไง รู้เรื่อง <laughs> ครับ ก็ อย่างที่เห็นนะ แพ้บ่อ่อนให้ ใช่เหรอ งงนะ